ไปแป้งกับว่า
อ๋อผมสวัสดีครับ FC ครับ วันนี้เรามาดูมินิคอมโปของ อะไรเนี่ย
แป้งตรงเราวันนั้น200ปกติ
Pioneer นะ Pioneer นะ Pioneer โมเดล MEV 51นะ
ต้องรอเดือนนี้มันอยู่
MEV 51นะ อาการลูกค้าแจ้งมาบอก FM ไม่ดังนะ ตอนนี้ผมได้รื้อมาแล้วนะรื้อมาแล้วเพื่อความรวดเร็ว นะได้รื้อมาแล้ว เราจะมาเปลี่ยนไอ้เจ้าเนี้ยเขาเรียกเซรามิก 10.7 นะ 10.7 2 ตัว ผมได้ซื้อมาแล้ว ซื้อมานะ ซื้อมา 3 ตัวเลยนะ ซื้อมา 3 ตัวเลยครับผม แล้วก็เราก็จะมาทำ IF ตัวนี้นะ เจาะ IF ตัวนี้ แล้วก็เอา
แป้งงาน
C คว่ำอีกทีหนึ่งนะ อ่ะแล้วเรามาดูกันเลย ว่ามันจะดังไหมนะ คือ FM ไม่ดังนะ ดูมาดูมาดู
พอปัญหาของเราพอก็เขาก็เองเลยของเขาเองมีเรื่อง ขนาดของมัน ก็ของมันแข็งบ่ค่อยมีเลยเนี่ย ของเขานี่นั่งตั้งมือตั้งคืน
นอกทั้งสองตัวนะ 10.7 ทั้งสองตัวเลยนะ
งานที่มันจะไปซื้อกระตอกกระแตกเป็นมันบ่ได้หรอมันจะไปกับเขาปีมันบ่ได้หรอมันเก็บหมดแล้วเหงา คือกับไก่เก่างอกเลย ตอก นี่ตัดตอกเสือไปแล้ว ไปมา ย้ำถึงมันไม่มีอะไร ได้จาน ไปมากกว่าได้กินแล้ว บ่ต้องเฮาบ่ต้องเล่าวุ้นเส้นก็ได้แต่ยังรวมหมูเพราะว่าทำ
Made in Thailand ตัวนี้ Made in Thailand นะ Made in Thailand นะเอ้ย Japan เลย Made in Japan
นั่นนี่
มาจากญี่ปุ่น
เครื่องปรุงเครื่องฝังไอ้ทุ่งแล้วก็มาซอย
เก็บไว้ ขามหน่อยนะมันจะได้บัตรคีง่ายๆ ขูดขา FM ไม่ดังนะครับ FM ไม่ดังนะ FM ไม่ดังรับ FM ไม่ได้รับคลื่น FM ไม่ได้
เขาไม่มีสีตรงนั้นพักก็ต้องทอด
เอามือกดนี้ไว้นะ เพราะว่าเวลาถ้าเกิดเราหงายอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราไม่กดทางนี้ไว้มันจะไหลลงไปนะ กดไว้กดไว้ อันนี้ไม่ได้เรียนนะความรู้รอบตัว บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองนะ
เอาตรงนี้เด็กของเรา
ถึงเราไปเรียนเขาก็ไม่ได้สอนเราหมดทุกอย่างนะ
การขวดแรงก็
มีอีกอย่างหนึ่งก็คือพับขาหนึ่งไว้นะอ้าวพับขาหนึ่งไว้มันก็ไม่ร่วงแล้วก็ได้เหมือนกันนะได้เหมือนกันได้เหมือนกัน เราก็ใส่ตะกั่วขาที่เรายังไม่ได้พับก่อนนะ
ขนาดมันไม่ได้ใช้กับเขาเต็มของเขายังมาพัดกับเขาเลย
ใส่ไป ใส่ไป
เด็กคนเดียว
ทีนี้ขาเนี้ยเราก็ เห็นไหม ก็ดัดมันขึ้นมามันตรงๆอีกทีนึงก็โอเคแล้วครับ นะโอเคครับ นะ ส่วนตัวนี้ ขาหนึ่งไอ้ขาที่เราแต้มไว้เนี่ยเราก็ไม่ต้องไปแต้มมันนะเราแต้มขานี้นะถ้าเกิดเราแต้มขานี้หลุดทันทีเลย นะ มันมีสองอย่าง แต้มขาที่เรายังไม่ได้แต้มก่อนทีนี้ก็มาแต้มขานี้นะ ครับผม ไหลดีนะไหลดีไหลไหลไหลให้ตะกั่วให้ดีๆให้สวยๆนะ ทูๆหน่อยนะ ไม่งั้นมันจะไม่เข้าถึงแก่นในนะถึงเนื้อในนะ ทูๆหน่อยนะทูๆหน่อยนะเห็นไหมครับทูๆหน่อย ทำให้สวยๆนะ เนี่ยเห็นไหม ให้มันเข้าไปถึงแก่นในอ่ะ ถูๆถูๆหน่อย
มันว่าอะไรอย่าง
อาจจะใส่ตะกั่วสองรอบก็ได้
ก็เลยต้องกินอย่างละลาย
น่าจะรอบเดียวครับผม โอเคนะ ไม่มีปัญหา บ่มี แล้วเราก็ตัดขาออกนะ
มันเป็นเหลือง มันคือเหลือง
ตัดขาออก ครับผม
มันเป็น
นะเดี๋ยวเราจะลองดูก่อนเดี๋ยว IF เราจะมา
ไปซื้อก็ไอ้แต่เนี่ยโอ้
เอาออกมาเจาะทีหลังนะ มาดูนี่ว่ามันจะดังไหม อย่าลืมสายอากาศนะ
เดี๋ยวไปอยู่ร้านสังกพันมันเนี่ย
สายอากาศ
อันนี้ไม่ได้
ต้องใส่นะสายอากาศนะ
ขายกับร้าน
อย่าลืมใส่สายอากาศนะไม่งั้นมันจะ ไม่ดังนะไม่สามารถที่จะดังได้นะ สายอากาศก็ไม่มีอะไรสายไฟธรรมดาน่ะ นะ
เปลี่ยนที่ไหนนะมาสองอันละ กับเล็กน้อยร้านแล้วมาเก็บคือของเขาตัวนั้นน่ะเขาได้ก็ไม่เอา แล้ว ผู้จ่ายก็ตังแล้วไงเขาลงมา เขาไม่ได้ของรถมันอยู่ของเรา คือเขาพูดมีสองอันก็ไม่เห็นยุ่งเงินที่กัน
ดีนะ
เอา ไปแล้ว
เสียบปลั๊กดูหรือมันต้องใส่ อันนี้หรือเปล่าหรือยังไง
รถมันติดไงก็เลยไม่ได้รู้รถ รถมันจอดหน้าร้านรถกระจกก็บอกว่า
เสียบปลั๊กนะ เสียบปลั๊กแล้ว เปิด ไปที่
มันมีคือเนี่ย เดียวของ
FM
เออ รถที่สอง
87โอ้ เลื่อนยาก
เรา เรา
ได้ยินไหมครับ เสียงซ่าซ่านะ เสียงซ่าซ่า
ตอนลงรถก็ไม่ได้คน คนลง
เงียบ
คนนั่นหรอ
เดี๋ยวปั่นดูดิ ปั่น IF ดู ไม้ปั่น IF นะก็ไม้นี่ธรรมดาแล้วเนี่ย ไม่ดังนะ ยัง
เจอถูกว่าสิ้นปีนี่มันสิออกจากร้านขนมนี่นะ
เอาขึ้นไม่ได้นะ
แบบนี้ ไปเรียนมาแล้ว ได้เวลาก็ออกเลยนะ
ยังทำงานนี่ยังกับคนป่วยเลย โอเคครับผมเดี๋ยวยังไงติดตาม EP 2นะเดี๋ยวผมจะลองมาเจาะกระป๋อง IF ตัวนี้นะเจาะกระป๋อง IF ตัวนี้นะ โอเค